ค่ะ ก็วันนี้นะคะโยนะคะมากี้ไอดอลโยนะคะ ตัวแทนจำหน่ายโซนดอนเมืองเนาะก็ หลายๆคนนะคะที่เข้ามาที่ร้านเนาะก็จุดสังเกตง่ายๆนะคะก็เข้ามาในซอยวิภาวดีรังสิต 72 นะคะ ดูป้ายนี้ หน้าร้านนะคะจะมีป้าย สาวสวยคนนี้อยู่นะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย ป้ายนี้นะคะก็เข้ามาในร้านได้เลยนะคะ ก็จะมีคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณแฟนอยู่นะคะก็ร้านนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมาแล้วถึงไม่เจอโยนะคะ ก็โยทำงานนะคะ ก็จะ อยู่ร้านบ้างเป็นบางวันนะคะ ก็ส่วนมากก็จะมีพ่อกับแม่แฟนอยู่นะคะ ก็ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาเลือกได้ หรือว่าสั่งโยไว้เลยก็ได้ แล้วโยจะ คอนแทคให้ว่าเขาจะเอาชุดนี้นะชุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร พ่อกับแม่แม่ก็จะรู้รายละเอียดพี่โยจะ บอกนะคะ หรือถ้ากลัวว่าเฮ้ยกลัวไม่ได้ชุดที่ต้องการกลัวแม่หยิบผิดโน่นนี้นั่นไม่ต้องตกใจนะคะ มี ช่วงมีชื่ออะไรแปะไว้เรียบร้อยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการนะคะ คือได้แน่นอนนะจ๊ะ เพียงแค่บางครั้งจะเจอโยหรือไม่เจอโยที่ร้านแค่นั้นเองนะคะ ก็ ไว้ถ้า ก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะเจอนะคะ แต่ว่า ไม่เจอก็ไม่เป็นไร <laughs> นะคะ ก็บอกไว้หลายๆคนนะ ที่คิดว่าร้านจะหายากนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ร้านหาไม่ยากนะคะ หรือจะแวะเข้ามาตัดผมก็ได้นะคะ ตัดผมได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ หมักสมุนไพรโน่นนี่นั่นได้นะคะ ก็ นี่แหละจ้ะ แวะเข้ามาได้นะคะ สิ่งตัวไหนที่ไม่มีก็ แจ้งโยได้นะคะ โยก็จะนำมา ไว้ แต่จริงๆอ่ะมีทุกตัวนะคะ ก็ มาแนะนำแค่นี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะ ยังไงก็ขอให้อุดหนุนกันไปนานๆนะคะ มากกี้มิราเคิลครีมดีที่มีหัวใจ ใช้ดีช่วยบอกต่อนะคะ บ๊ายบาย